โอเค สวัสดีครับทุกคน ผมมาถ่ายคลิปกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปอันนะครับนะ โอเค ไปเริ่มเลย เราจะเล่นอะไรดีนะ ก็อย่าไปเล่นแมปนี้ดีกว่านะ สองแมปนี้ไม่รู้อันไหนที่พังอะ ก็อย่าไปเล่นดีกว่า แม่งพังยับแล้วแหละนะ <laughs> จะท่านกันไหนหรือ ผมลงมอดก็อดซิลล่าไป แมปพังยับเลยแหละ ดูนี่ โอเค ปตะคอ ผมชอบเล่นมอดนี้มากเลยนะ มอดไดโนเสาร์อะ วันนี้ช่วงวันหยุด ผมทำคลิปอยู่ เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้ทุกวันนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเรียนบ้างนะ ใช่ ต้องไปเรียน แต่ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าใครดื้อไม่ไปเรียนเนี่ย เด็กที่ดื้อไม่ได้ไปเรียนเนี่ย แย่นะ แล้วเราต้องเป็นเด็กที่แย่มาก ที่ได้ดื้อไปโรงเรียน คนหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือผม เฮ้ ก็ใช่แหละ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ไปอะ ก็ไป ก็เดี๋ยวนี้จะดีครับ ไดโนเสาร์ มันรวมทุกเวอร์ชันเลย ด้วงยักษ์ แมลงยักษ์ เอเลี่ยน ไดโนเสาร์ หรือไดโนเสาร์ฉลาดจนมีอารยธรรม โคตรเยอะเลยว่ะนะ หรือไดโนเสาร์ฉลาดจนมีอารยธรรม ดื้อตีดื้อ ดื้อเกินนะ มันจะเกิดในนั้นได้ไง ที่เราช่วยจัดการให้ฉันนี่ แล้วนี่เกิดได้ไงนะ และนี่คือไดโนเสาร์คอยาว และนี่คือลิง นี่คือที่มันฟังเสียงและไล่คุณ และนี่ก็คือตัวอะไรไม่รู้ และนี่ก็คือกิ้งก่า และตัวนี้ก็คือไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ไปเลยลูก จงกินที่บด อย่า ต้องอย่าเข้าแมปผิดนะครับ แมปอีกอันหนึ่งพังยับหมดแล้วแหละ เพราะเกิดที่ผมทำคลิปกับก็อดซิลล่าเนี่ย แย่สุดๆ เลย ตัวเนี่ยเกิดจากก็อดซิลล่าตอนนี้ทางการให้นะ ในตอนที่ลงมาตัวซิลล่ามาสู้ตรงนี้ ทำไมก็อดซิลล่าก็พ่นลำแสงลงพื้น เผลอผมเลยเผลอวางก็อดซิลล่าไว้ด้านล่าง ด้านล่างนั้นเป็นก็อดซิลล่าที่ร่างไฟ แล้วพังยับเลย โอ้ แม่งนะ อาจารย์เกิดไม่สนอยู่แล้ว ก็ให้เยอะสิ แล้วขึ้นได้เลยไหน ผมจะไม่ได้ ผมโหลดมาจากไหน ว่าดีๆ ขนาดนี้ ที่ผมบอก ผมโหลดมาจากแอป นี่ไง โหลดจากแอปนี้เลย แอปเนี้ยผมโหลดมา ผมโหลดมาจากแอปนี้ โคตรดี แล้วดีมากๆ ดีกว่านะ ดีกว่าพวกนี้นะ ก็แอปเนี้ยดีกว่าใครเลย ดูนะ มีแต่ของดีๆ ของดีๆ มากมาย หรือคุณอยากเล่น 100 วันก็ทำได้ หรือคุณจะสร้างมอดของตัวเองก็ทำได้เนี่ย แล้วคุณจะประหลาด หรือคุณจะเป็นเบนเทนก็ได้ ก็เลยคือคุณดูที่ทอยเล็ตก็ได้ หรือนี่ก็ได้ อะไรนะ คุณก็ทำได้ในเน็ตนี่เลย ในกูดิทอยเล็ต หรือคุณจะเล่นแบบชิวๆ แต่ภาพสวย นี่แบบลงมอดที่ทำด้วยตกแต่งบ้าน ใครชอบตกแต่งบ้านนะ ต้องลงมอดนี้เลย แล้วก็หรือมอดนี้ก็น่าลงนะ มอดนี้ก็น่าลงเหมือนกันนะ นี่ก็ไม่ค่อยน่าลงเท่าไหร่ แต่นี่ก็น่าลงนะ น่าลง มอดนี้นะ มันโหลดจากกันชอบสร้าง ชอบตกแต่งบ้านนะ หรือคุณจะเล่นบล็อก เล่นกับไอ้ลัคกี้บล็อกนี่ หรือระเบิด ระเบิดที่แรงมาก ทำให้คอสับคุณมาระเบิดตุ๊บได้เลยอะ รอเล่นนะ ผมพูดเล่นนะ โอเค แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ ส่วนแถวเนี่ย มันรู้ว่าคืออะไรน้ำนะ แต่ผมรู้ว่าที่คุณ เวลาคุณเล่นเกม Minecraft 100 วัน ทางหลาย แล้วก็ทำถ่ายคลิป คุณจะเล่นเกม Minecraft 100 วันเลย ใช้เองกระเป๋านี่เลย ใช้นะ ผมชอบนะกระเป๋านี้ โอเค ผมส่วนใหญ่ตรงนี้ฉันถ่ายคลิปสั้นๆ เพื่ออนาคตผมถ่ายคลิปแบบยาวมากใช้ได้ Goodbye.